เยอะขึ้นไอ้ตรงประตูอะ
เนาะ
อ้อมได้
อันนี้หลุมเกิดบ้านใหญ่นะ เฮ้ย โป่งแตก
บนแท่นเลยอะ บนวิหารเลยอะผม
ไปบนนั้นเหรอ พี่ไปช่วย จะได้ติด skill
นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนุ่ง
เฮ้ยวินวอล์กแบงค์มาแล้ว
เฮ้ยโดนล่องหน
วาย
ไล่พี่ไล่พี่ไล่พี่
ปั่นต่อแบงค์
แย่ละ
แล้วจ้า
มันกลับไปนะ มันไม่ไล่ต่อ
ต่อด้วยความกดดัน มาแล้ว
ระวังระวังระวัง Holy shit หวานรอบไปตรงไหน
ยังอยู่ข้างบน
ยังไม่ลงมามันอยู่ข้างบนวิหารอยู่เลย
โอเค ปั่นนี่เลยแล้วกัน
ไปแล้วไม่รู้ไปไหน
หน้ามึนอีสปอร์ตจะเอาเครื่องนี้ให้ได้
เอาต่อเรา
เฮ้ยโอ้โหไม่มัน
เออ
เล็กอะ ทำอะไรเครื่องเอาไว้วะ
สอดสายสายตาดูดีๆนะ มาแล้ว วาย
โอ้มาทางผม
รับไป
โอ้ติดด้วยตัวหิน
เป็นโทเทมฟ้าก่อน
ฝั่งไหนล่ะ เออ
พยาบาลอีสปอร์ตแล้วผมเนี่ย
โทเทมฟ้านี่แบงค์
ผมไฟตรงไหนวะโอ้ไม่อยู่โคตรไกลเดี๋ยวผมรอ
กลับมาฮิวได้นะ
มันมีโทเทมไฟไหม
กำแพงไป
พี่อธิบายไม่ถูกว่าพี่อยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
แบงค์อยู่ไหน เฮ้ยมันไปมันอยู่โซนโทเทมฟ้า
เดี๋ยว
เฮ้ย เจอพี่
อยู่ผมเนี่ยทางนั้นเดี๋ยวผมฮิวตัวเองอยู่เดี๋ยวผมจะวิ่งออกไปแล้ว
เลียดกำแพงมาขวาจะเจอพี่นะเดี๋ยวฮิวให้ได้ พี่มีพยาบาล
เออ
ฮิวเรียบร้อยแล้วครับผมฮิวโทเทมฟ้าเสร็จแล้ว
ระเบิดรัวๆครับ
ของพี่ได้ปั่นฟรีอยู่ แต่มันเป็นตำแหน่งปั่นง่ายอะ
รู้ รู้
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
กูเอา10บอกเลย
โอ้ my god
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
สองเครื่อง เฟสหนึ่ง คุ้มครับ เราเร็วจัดมาก
ไปฝั่งไหน
อยู่ข้างบนครับ
เฝ้า
ลงไปแล้วตรงคนนั่งสองคนน่ะ
เอาเหรอ
โอ้ผมสบายแล้วทางนั้น
เห็นพี่เห็นพี่เห็นพี่นุ่ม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 ระวังนะ โอ้มาไล่กูมาไล่กู
เสร็จไหมล่ะ
มึงไปช่วยหวานหน่อย
กำลัง
เอ้ยตีว่าวตีไม่โดน กูลากมาบ้านเล็กอยู่เนี่ย
เป็นวอลกระปุกนี่หว่าเอาฮิวเลยหวาน
เครื่องผม 50 เปอร์
เฮ้ยมันไม่เข้าระยะว่ะเข้ามาที่ก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาเครื่องข้างบนต่อเลยครับ
มันเหมือนมันจะพัดหลงกับกูไปแล้ววะระวังนะ หายแล้วหายแล้ว
โอ้
เฮ้ยมา นี่ไม่มีเสียงหัวใจตุกตักตุกตักอะไรเลย
โอ้ ตามมา ฉีก ฉีกหนีความจำเจ
ผมเพิ่งปั่นบนแท่นเลยอะ
ขึ้นมาชั้นบนแบงค์วิหารวิหาร
มาละ มันใกล้เสร็จแล้วเครื่องข้างบน
ไม่เสร็จเลยมันศูนย์แล้วเนี่ย เอาให้เสร็จเว้ยหน้ามึน มันไล่อยู่ไหมหวานหลุดแล้วบอกนะ
ไล่อยู่ครับไล่อยู่
ชิลเลยอะ บ้านเล็ก70 เปอร์
เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ หาประตูหาประตู
หายังไงก็หาไม่เจอจะเสร็จยังครับ
เสร็จแล้ว
80 เปอร์บ้านเล็ก
โก้ เฮ้ยอยู่แถวไหนกันวะ
ตู้ไหนวะ
ย่อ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  สร้างความเจ็บแค้นให้ผี
90
เอ้ยบ้านใหญ่
ตู้อยู่ไหนพี่
ลองแบงค์ขวาขวา
เสร็จแล้วนะหวาน
บ้านใหญ่
หลังบ้านเล็กหลังบ้านเล็กตรงไปเลย
โอ้เรียบร้อย
ลุกลุกหวาน
ลุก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 
ลุกเลย
โอ้ย
โอ้ยเรียบร้อย
ลมเองลุกเองเพราะอะไรไม่เข้าใจอ่ะ
เออเฝ้า
หลังบ้านเล็กเปิดไว้เปิดไว้เลย
โอเค
เฝ้ากูแน่
เปิด100เลยไหมนี่ไง
99 99
โอเค
ต้องมีโนวันแน่ๆเลยว่ะ
อีกประตูนึงอยู่ไหนเดี๋ยวไปเพิ่มไว้
ๆไปแล้ว
ประตูนึงอยู่ตรงไหนวะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่ว่ะ
ชิบหายแล้วกูมาลายเดียวกันกับมึงอีก
99แล้ว99แล้ว
โอเค มันต้องไปทางผีอะเดปัญหา
เดี๋ยวผมไปช่วยก็ได้ผมยังไม่ติดสักเฟสเลย
หวานฮิวเลยไหมหรือไงตรงไม้
ไม่มีโนวันว่ะ
เปิดเลยไหม
เปิดเลยเปิดเลย
มาพี่ใช้พยาบาลให้ โอ้ฮิวอย่างจวดบอกเลย
เปิดเลยแบงค์เออ
กึบ
ไม่มาว่ะ
ไป
เดี๋ยว
ไปมา อะไรล่ะจะมาขวางประตู
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีตรงไหนนะ
ฮะ
มาตีโทเทมฟ้าทิ้ง
ไอ้แบงค์ออกมาแบงค์
หรือเปล่า
มันย่อทำไมวะเอาไอ้แบงค์โดน
เอาไม่ใช่ โอ้ my god
ไอ้เหี้ยออกไม่ทันด้วย
โอ้
ตามแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่ด้านใน
มันมาตอนไหนวะไอ้เหี้ยผมไม่เห็นเลย
พี่ดึงได้พี่ดึงได้
มันวินวอล์กอยู่ไง
โอ้พาเข้าห้องวีแน่เลย
โอ้
ลงลงลง
ไกลไม่ทัน
เนี่ยกล่องไปแล้วด้วย
ไม่เป็นไรพี่ปล่อยผมเลย ออกเลยก็ได้
ไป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 คนนึงคนนึงหวาน
อือหือ
ต้องลงไปสองคนพร้อมกันน่ะ
พี่น่าจะล้ม พี่น่าจะโอ้โหเชี่ยละ
มันต้องลงไปสองคนพร้อมกันไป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 
ดึงเลยดึงเลยโอ้โหได้อยู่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 ไปไปไปออกก่อนแบงค์ออกก่อน
แบงค์ออกไปแบงค์
กะชากแม่งเลยเด อันเชิญเบี้ยได้โอ้ชิบหายแล้วไม่มีแทงหลังแทงหลังไม่ได้
หวานหวานหวาน แบงค์ไปรอประตู
เฝ้า
ลงลงลง
ก็เหรอครับ
เอาเปล่า
เฝ้า
เข้าหน้าต่าง
ฮิวกันก่อนก็ได้นะด้านนอกอ่ะฮิวกันก่อนก็ได้น่าจะโอ้โหชิบหายแล้วออกกันเลยออกกันเลยออกกันเลยจะได้รอดสอง
แบงค์ บริษัท
เฮ้ยอ้าวชิบหาย
เฮ้ยไป ปฏิหารเกิด
ได้ฮาร์ด
เฮ้
ได้ฮาร์ดฝ่าดิ
ย
ไอ้ฮาร์ดไอ้ฮาร์ด
เฮ้ย
เกิด
เร็ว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 เอ้า
ไม่โดน โอ้ โห
เออ
เป็นไปได้
เกิด
ปฏิหารย์เกิด
miracle ว่ะ
เดี๋ยวพี่เล่นกับผมรอสักเกมเดี๋ยวผมไปกินข้าวอ่ะ
เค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 
ไปเหมือนกันพี่ก็จะไปละ
easy คิด
ช็อต miracle ว่ะ ไม่น่าเชื่อ
ดึงหลุดเฉย
เออ